คุณเคยสูญเสียอะไรในชีวิตไหม สูญเสียคนที่รัก สูญเสียโอกาส หรือแม้แต่สูญเสียความหวังในช่วงเวลาเหล่านั้น บางคนอาจรู้สึกว่าชีวิตมันหนักเกินไป จนแทบจะลุกขึ้นมาเดินต่อไม่ไหว แต่รู้ไหมว่า อิสลามสอนเราเกี่ยวกับความสูญเสียและความอดทนไว้แล้ว ตั้งแต่ 1,400 ปีที่แล้ว วันนี้เรามาดูกันว่า อิสลามให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้าง ในวันที่หัวใจของเรากำลังอ่อนแอ อัลลอฮ์ตรัสว่าไม่มีภัยพิบัติใดเกิดขึ้น ไม่ว่าในแผ่นดินหรือในตัวของพวกเจ้า เว้นแต่มันถูกกำหนดไว้แล้ว ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น อิสลามสอนว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกความสูญเสียล้วนมีฮิกมะห์ที่อัลลอฮ์กำหนดไว้แล้ว บางครั้งเราอาจไม่เข้าใจในตอนนี้ แต่วันหนึ่งเราจะรู้ว่าพระองค์ให้เราสูญเสียสิ่งหนึ่ง เพื่อให้เราได้รับสิ่งที่ดีกว่า และที่สำคัญที่สุดเราไม่ได้เผชิญมันเพียงลำพัง เพราะอัลลอฮ์ทรงอยู่กับเราเสมอ หากวันนี้คุณกำลังเจ็บปวด จงเชื่อว่าพระองค์ไม่เคยให้เราสูญเสียโดยไม่มีเหตุผลค่ะ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อัลลอฮ์จะไม่ทดสอบบ่าวของพระองค์เกินกว่าที่เขาจะรับไหว ทุกความทุกข์ที่เราเผชิญ อัลลอฮ์รู้ว่าเรามีความสามารถที่จะผ่านมันไปได้ สิ่งที่เราต้องทำคืออดทนและศรัทธาว่าพระองค์จะนำพาเราสู่หนทางที่ดีกว่า เพราะการอดทน ซอบัรไม่ใช่การยอมรับโชคชะตา แต่คือการเดินหน้าต่อไปแม้จะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม หากคุณรู้สึกหมดแรง จงบอกกับตัวเองว่าอัลลอฮ์กำลังทดสอบคุณ เพราะพระองค์ต้องการให้คุณเข้มแข็งขึ้น อัลลอฮ์ตรัสว่าแท้จริงหลังความยากลำบากจะมีความง่าย ไม่มีความทุกข์ใดที่คงอยู่ตลอดไป และไม่มีคืนไหนที่ไม่มีรุ่งอรุณ หากวันนี้คุณสูญเสียบางสิ่ง จงเชื่อว่าอัลลอฮ์จะทดแทนมันด้วยสิ่งที่ดีกว่าในเวลาที่เหมาะสม สิ่งที่คุณต้องทำคืออดทน รอคอย และเชื่อมั่นพระองค์เสมอ เพราะอัลลอฮ์ทรงรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับคุณ แม้แต่ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เข้าใจมันก็ตาม ทุกความสูญเสียไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ หากคุณสูญเสียอะไรไป จงเชื่อว่าอัลลอฮ์กำลังเตรียมสิ่งที่ดีกว่าให้คุณ หากคุณรู้สึกเจ็บปวด จงอดทน เพราะความเมตตาของพระองค์ยิ่งใหญ่กว่าความทุกข์ที่คุณกำลังเผชิญค่ะ และถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณกำลังอ่อนแอ จงจำไว้ว่าคุณไม่ได้เผชิญมันเพียงลำพัง อัลลอฮ์อยู่กับคุณเสมอค่ะ